วันนี้นะครับจะมาแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตกันนะครับ 12S 36 โวลต์ใช้ทั้งหมด 12 เซลล์นะครับ 1 เซลล์จะใช้อยู่ 3P นะครับ เอาถ่าน 32650 3 ก้อนมาขนานกันนะครับ ความจุของถ่านจะอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์ 3 ก้อนก็จะได้ 18,000 มิลลิแอมป์นะครับ ต่อ 1 เซลล์นะครับ แล้วก็เรียงถ่านอนุกรมกันนะครับ ทั้งหมด 12S นะครับ เราจะเริ่มจากขั้วลบขั้วนี้นะครับ เป็นขั้วลบเอานะครับ ตรงนี้จะเรียงเป็นขั้วบวกนะครับ เราจะสลับนะครับ บวกลบบวกลบมาเรื่อยๆนะครับ ความยาวของตัวแบตเตอรี่ 11 ก้อนนะครับ เพราะว่าไซส์ที่จะเอาไปแพ็คในสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ความยาวสูงสุดนะครับ ได้แค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็เลยไม่ถึง 3 ก้อนวนมาทางนี้นะครับ แล้วก็ไล่วนกลับมานะครับ จนมาจบที่ขั้วบวกตรงนี้นะครับ ถ่านที่ใช้ทั้งหมด 36 ก้อน เดี๋ยวทำการเชื่อมจุดแผ่นนิกเกิลกันนะครับ ก่อนที่เราจะแพ็คแบตเตอรี่นะครับ ก็ให้ทำการขนานถ่านทั้งหมดให้เสร็จก่อนนะครับ ให้ความจุ balance เท่ากันทุกก้อนนะครับ อันนี้ผมได้ขนานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โวลต์ของตัวถ่านนะครับ จะอยู่ที่ 3.24 ทุกก้อนเลยนะครับ หลังจากนั้นถึงจะเอามาเรียงแพ็คแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเซลล์ไหนนะครับ ที่เราแพ็คไปแล้วความจุไม่ได้ขนานกันนะครับ เวลา BMS ชาร์จนะครับ อาจจะทำให้เซลล์ที่เราแพ็คไปความจุที่เยอะสุดอาจจะเต็มก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำการเชื่อมจุดแผ่นนิกเกิลกันนะครับหลังจากเชื่อมนิกเกิลเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด 12S ได้ทำการอนุกรมกันทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราลองวัดที่ขั้วไฟออกดูนะครับ 38.9 โวลต์นะครับ เดี๋ยวทำการติดตั้ง BMS บอร์ดแดงกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นกันฝุ่นกันน้ำนะครับ ก่อนจะติดตั้งนะครับ เราต้องมาเชื่อมสาย balance ก่อนนะครับ เราจะเริ่มที่ขั้ว B ลบนะครับ เส้นสีดำนะครับ แล้วก็ B บวกนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทั้งหมด 12 เซลล์นะครับ หลังจากต่อสาย balance เสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนอาจจะดูข้ามๆไปนิดนึงครับ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะครับ ให้ไปดูไดอะแกรมที่ลงไว้อย่างละเอียดนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบสาย balance นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดกันก่อนนะครับว่า สาย balance ทั้งหมด 12S ตรงนี้นะครับ เราได้ต่อถูกขั้วหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เป็นขั้วไฟออกที่เราวัดบวกลบจะอยู่ตรงนี้นะครับ BMS จะตัดต่อวงจรผ่านขั้ว B ลบนะครับ ไฟจะเข้าที่ขั้ว B ลบนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาออก P ลบนะครับ เส้นสีดำนะครับ B ลบจะเป็นเส้นสีฟ้าอ่อนนะครับ ขั้วที่เป็นขั้วบวกนะครับ เราก็ต่อตรงที่ตัวฐานได้เลยนะครับ เป็นบวก 36 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาสายวัดดูนะครับ เส้นแรกจะเป็นขั้วกาวจะใช้เป็นสีขาวนะครับ แบตเตอรี่นะครับก่อนแพ็คไฟอยู่ที่ 3.24 นะครับ ก็บวก 3.24 นะครับ เซลล์ที่ 1 ต้องเป็น 3.24 นะครับ หลังจากเราทำการวัดสาย balance ครบทั้ง 12 เซลล์นะครับ ว่าต่อสายถูกต้องนะครับ ให้เราทำการเสียบสาย balance เข้ากับ BMS ได้เลยนะครับ ไฟต้องออก 38 โวลต์นะครับ 38.9 นะครับ เดี๋ยวทำการหุ้มท่อหดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีประกอบแบตลิเธียมฟอสเฟตลูกนี้นะครับ 36 โวลต์ 3P 12S นะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์กับใครหลายคนนะครับ ที่กำลังอยากจะลองแพ็คแบตเตอรี่เองดูบ้าง EP ถัดไปนะครับจะเอาแบตเตอรี่ลูกนี้ไปทำอะไรนะครับ รบกวนกดติดตามและรอรับชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ